ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดนี่เลยนะครับผมนี่ วันนี้ก็เพิ่มโอกาสแล้วนะ เจ้าบราวแสงครับผม ผมดูว่ามันเท่แล้วก็ดู skill แล้วก็ดูมันถึกๆดีนะ อยากได้มาเสริมทีมมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเรา ดูก่อนนะ ดูแพ็กเกจนี่นะครับผม ผมก็เพิ่งเติมไอตัวนี้ไปนะแพ็กเกียร์เนี่ย เดี๋ยวรอ มันได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู โอกาส drop ของเจ้าบราวนักมายากลฝึกหัดนะฮะ นี่นะครับผม โอ้โห โอกาส drop 1.5% นะ เรามาดูพวก ขาประจำมีไหม เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะ ไอ้พวกนี้เลยเนี่ยไดโนเสาร์ 0.22 นะ แต่โอกาสเจ้าบาวเนี่ย 1.5% เลยนะ โอเคครับผม ถึงเวลาแล้วนะ โอเค ผมก็ขอกดยกเลิกไปกี่ครั้งดี โอเคเราไม่นับแล้วกันนะ มาทุกคน เราจะลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม ไป เฮ้ย ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้นะ เจ้าบ่าวเทพเจ้าธาตุแสงนะครับผม มาเลยฮะ โอ้โห เอ็ดเวิร์ด ไม่เอาตัวนี้นะ โอ้โห กบมันจะมาทำไมวะ โอเคปะ โอ้โห นี่ชุดกิโมโน เอามาทำไมเนี่ย โอ้ นักเวทในตำนานเจม ไม่เอา จะเอาบาวอะไรนะ มายากลนักฝึกหัดจงมา โอ้โห โรบินฮูด เฮ้ย โอ้โห ตัวเกลือทั้งนั้นเลยมันใช้งานไม่ได้เลยเนี่ย โอ้กล่องข้าวเอามาทำไมวะ มาทุกคนน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว มา ไป โอ้โหเฮีย จบแล้ว จบแล้ว เฮ้ย โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะ ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวต้องรอรับรูบี้จาก PVP นะครับผม เดี๋ยวก็ จะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะ โอเค ผมก็จะมา PVP ให้ดูกันนะครับผม หลังจากที่เราเปิดกาชาเสร็จนะ ได้แต่เกลือมานะครับผม ก็มีชนะบ้างแพ้บ้างนะ ในเกมตั้งรับ โอ้โห แพ้รัวๆเลยว่ะ เฮ้ย มีคนไทยมาตีด้วยเนี่ย ผมแนะนำนะ ถ้า คุณเจอคนไทยมาตีในทีม PVP เนี่ย ในเกม PVP เนี่ย ให้คุณจำชื่อเขาไว้นะ แล้วก็ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็ซัดเลยนะครับผม โอเค ทีมนี้ไม่มีตัวบินนะ น่าจะสู้ได้ง่ายๆเลยครับผม มาทุกคน เดี๋ยวต้องรอกลางเดือนนะ ต้องรอดูว่า ถ้าแสงมืด ตัวเก่าเนี่ยเขาจะเอากลับมาขายหรือเปล่านะ ผมก็รอลุ้นอยู่นะ ผมอยากให้เจสสิก้ามา เจสสิก้าธาตุแสงอะ ไหวพริบอะ โอ้ซึ่งผมโหอุตส่าห์ เติมเปิดแพ็ค อะไรนะแพ็ค7 ปีเนี่ย700 กว่าบาทเนี่ยไม่ได้นะ ได้เจ้าตัวกันบินธาตุไม้มันโอ้โหสายพลัง อะไรมันจะเกลือขนาดนั้น โหดูดิ เฮ้ยเหมือนช่วงนี้บาวตัวตลกจะบัฟหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ดูมันใช้งานดีนะครับผม อันนี้ผมก็ยูลิกเพชร1นะ ผมว่าโอเคนะถ้าอยู่เพชร1แล้ว skill ยังแม่นอยู่เนี่ย week นี้น่าจะจบที่ Master 3นะไม่รู้จะถึงไหมนะ โอเค มาทุกคนแล้วก็ชิวๆนะ ไม่ต้องไปซีเรียสครับผม นี่ดูคิงยังป่วนอ่ะขนาดโดน nerf แล้วนะครับผม โดน nerf ไปอย่างเยอะแล้วนะคิงอ่ะแต่ก็ยังป่วนนะ ผมแนะนำให้ใช้เป็นร่าง ultra นะครับผม เพราะว่า skill มันจะติดดีติดนานนะ ตานี้เหรอ โอเค ลองดูนะครับลองดูทีมเขามีเจ้าบิวด้วยนะมาสค์ไรเดอร์ ไปเลยครับผม คิงเราจะโดนเจ้าบิวเตะตายไหมเนี่ย โอเค ผมก็อยากได้เจ้านี่นะไอ้บาวธาตุไฟเนี่ยมาตัดแร่นะครับผม อยากเล่นคอมโบตัดแร่นะ ถึงจะมีดัตอยู่แล้วก็ เอามาช่วยๆกันได้นะครับผมไม่รู้ว่าเราจะ no item ชนะไหมเนี่ย โอเค น่าจะชนะอุ้ย ถ้าต้นไม้ตายก่อนเนี่ย เรา โอเคยังไม่ตาย นี่นะข้อดีของมันนะ โหยังเยอะอะ เฮ้ยชนะไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมเรารู้สึกว่าเราตัวเหลือกระจิ๊ดเดียววะเราโดนอะไรวะ โอเคเดี๋ยวเรามา โฟกัสแผงหลังเรานะว่าโดนอะไรตายเนี่ย ดูก่อนนะ เอ้ามันก็ไม่ตายนี่ว่ะแต่เมื่อกี้มันโดนอะไรวะ มันโดน พัดเหรอพัดน้ำแข็งปุ๊บตายเลยเหรอ โอเค ก็น่าจะชนะชิวๆนะตานี้นะก็ออโต้ไปเลยนะครับผม รอแต้มเลยนะรอแต้มเลย ชนะชิวๆ โอเค2522แล้วนะ อุ้ย2007แล้วเหรอเพชรหนึ่งอ่ะ แต้มมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาแจกขนนกมาเยอะๆขนนก PVP มาเยอะๆเนี่ย แต้มมันก็จะทำให้แต้มเฟ้อนะครับสำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้นะใน PVP นะ คนไทยเราไม่ตีนะครับผม ถ้าเขาไม่ตีเราก่อนนะเฮ้ยใช่คนนี้เปล่าวะ ไม่ใช่นะ โอเคไม่คุ้นนะครับผม ไม่คุ้นเราก็ ไม่ตีนะสำหรับคนไทยนะ หุยทีมนี้ ทีมนี้เหมือนเขาจัดจ้านว่ะทุกคนเอาไงดี ลุยสิครับ ทนายเหรอผมไม่กลัว <laughs> ไม่รู้ว่าจะชนะไหมนะตอนนี้เขามีอินุยาชะด้วยไม่รู้ว่าคิงเราจะยืนได้หรือเปล่านะ โอเค ทีมเขาสายพลังเยอะนะมีทั้งเอเลน อินุยาชะแล้วก็บาว13นะครับผม โอเคโอ้โหตอนนี้เหมือนทุกคนดูดิทนายนะ ที่เราสตันหน้ายี่แบบเนี้ย เป็นเพราะทนายนะครับผมขอพัดก่อนนะ โบ๊ะโบ๊ะน้ำแข็งเอ้ยโอ้โห มันออกมาทันว่ะ ไม่งั้นเนี่ยมันเดี้ยงหมดแล้วนะ แต่ทีมเขาเล่นแบบว่า แนว stun นะ เอาดัตมา stun กลุ่มหน้าแล้วก็เอาทนายมา stun กลุ่มหลังนะครับ เราโหไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วโนต้อง no item แล้วแหละเฮ้ย จะมาแพ้เพราะทำซ่าไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราคุมแผงหลังเราก่อนนะ ถ้าแผงหลังเรายืนไม่ได้ก็โอ้โหน่าจะแพ้นะโอเคก็ไม่เห็นตายนะ เฮ้ยขีปนาวุธเขาสวยอะสีฟ้าด้วย ผมก็ ไม่ค่อยได้ ฟาร์มเวลสักเท่าไหร่นะก็เลยไม่ค่อยขึ้นนะครับผม เพิ่งจะมาฟาร์มตอนหลังๆเนี่ยนะเสียดายอยู่เหมือนกันนะ โอเคตอนนี้เรา โหก่อตัวได้แล้วนะครับผมกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะปั้นจระเข้แม็กดีไหมนะ กบ เขาเรียกว่ากบอะไรกบอัลตร้านี่พอแล้วนะครับผม แต่ ปั้นมาก็กลัวจะมาทับทางกับลิมูรุนี่ดิ หรือว่าจะใช้ทั้งสองตัวเลย โอเคทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผม โอเค นี่นะ หลังจากที่เราเปิด ตามล่าหาไอ้เจ้าเทพเจ้าธาตุแสงนะมันก็ไม่มานะออกแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้กึกเกลือทั้งนั้นเลย โอเคครับอ้าวอะไรเนี่ย โอเคครับทุกคนก็ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่กำลังจะเปิดเนี่ย ก็ขอให้ดวงดีๆนะครับผมขอให้เปิดได้เจ้าบาวแสงนะ สำหรับวันนี้ก็ฝันดีครับ สวัสดีครับผม